meme sukia hoko wabule ne taota re ko te bale a kinto ki ki ya tho uda khua bo abugo <laughs> che a ka ei baodi pagda ki de tole tu masur ro te ko ka ru le no a si sitipha ni ni awe ata hu ta ke he o ta ke เชี่อผู้มนเนาะตาหุ่นตากีห่าากเวดีตแรกพาเออเอ้ดอกูฮีเกี่ยวลอตากเลยงาติมวาอาติวนดีตัทอนดู่อเืเอคิวทคิิลิวทคิวิเตออาก็ต่อนี่ตัทอนู่ออากตลอตากลนพ้นนี่เอาที่ดอนี่เกี่ยวกลอตากลมาเปยทอสุวิบาวิลล่นี่เอดอีตัหิตากีเวดีเนี่ตอุตานี่ เราทอวดาดีเนเนาะเราพล่เมทอดค่บุตเลีลามะ่บีบุกนเลยทอผัพอไปชี้ดูป้าเคลาปีลาไเวลาเออลานุ่มวบอร์ปูนี่นี่ตาหูตาแกเนี่ยอทอวดเลยอาไว้นี่นี่กมามอรปาเนาะอพูเชลากมามอรานีเอาไปมาเปทอีบาเดยให้ตาหตากนี่อุทอเค่ีเนี่ยปี่ใหอีนีเวตอหก็มามอ่คอกอตังวัดู เอาตววอด้ลอปานีหมดเงรอเอาเว้ที่เอดอกเห้ดทกอีทตอกอีตัอใมาเป่ยนทอแกตันลอลิก็ปเติมีเพนีหุนเนี่ยเว้ยห้ดทอกหูเกเว้เลยให้ดทออเวลตัพักู้นี่เลอกีตัอตักเลี้ก่อนนี่นี่เว้ดูดูทอเว่สืบู้เนห้ทอเราตู้โน่ไดาเลรวนาเลือกอีกตปาพักกู้นี่ตัดดีตัดยาแเก้ทอนี่นี่อดบบลอหมอเนาะตัดดีตัดยานี่เก้ทออดบบลอ เราสารภาพพูดไปพูดซ้ออันน้เนี่ยเนี่ยเดี๋มาหามนีมืซ้อเนี่เนี่ยอะไตัดอยู่ก่ทอดีหรือเอาเวทีดอกสุดดูบาเบอร์ชนิดตัอยู่แก่ทอดีบมเนาะเอาเวทีแพ้วัดดูอ่าพอคุณทีเก็บพูดเนียนี่ยเราปกวดกันได้ก็ปากันเราห้านนี่ยแล้วเราตัดตัดเกพ่อคุณนี่ยเนี่ยเราเลอกตู้อัด้องเวลากบอยอยู่บมเนาะ ဘောပေါ်อยู่တယ်ဟဲကေကေတယ်ဟဲတူတော့ဟာခါလာတယ်အော်ဝင်နေดูတော့ဝော်ဝင်နေดูတော့ဝေးကွာမော်နော်ဒီ봐တယ်ဖက်လာတိတိုက်တော့ကိုနေဟဲခါပဲဦးသတော်လိပလိမော်တော့